สวัสดีค่ะ วันนี้อ๊อด อ๊อด ออโต้คาร์ขอนำเสนอรถ Honda Freed นะคะ สีขาวปี 2013 รุ่น E ตัวนี้สวยๆ บอดี้สวยๆ เลยค่ะ ล้อแม็กอัลลอยนะคะ รุ่นนี้สวยมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นประตูด้านข้างคนขับนะคะ ออปชั่นภายในครบจัดเต็มมากๆเลยค่ะ ภายในกว้างมาก ด้านข้างก็จะเป็นประตูสไลด์ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ รุ่นนี้ เป็นรถที่หายากมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ในมือสองแทบจะไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่ามือหนึ่งไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ รุ่นนี้สวยมากๆเลย ด้านหลังเบาะพับเก็บได้นะคะ เก็บสัมภาระเก็บของได้ค่ะ ภายในกว้างมาก เบาะภายในเป็นสีครีมสวยๆ สะอาดมากเลยค่ะ คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ จะเป็นรถใช้งานเองหรือจะเป็นรถแบบอเนกประสงค์ใช้งานในครอบครัวนะคะ รุ่นนี้คือเหมาะมากสำหรับครอบครัว เพราะว่าเป็นรุ่นที่กระทัดรัดนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายคล่องตัวสุดๆเลยค่ะ หากลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ประหยัดน้ำมันแนะนำเป็น Honda Freed รุ่นนี้เลยค่ะ